อยู่บ้านก็ฮ้อน มาแอ่วกิโลแปด คือนึกว่าจะได้มาตามภาษาสาวสาว เอาหลานน้อยมาฝากกูเลี้ยงแหมเดียว <laughs> เป็นไฟเป็นไฟเอาเป็นไฟมาละกินให้มันแล้วเหรอ ร้อนจนทนไม่ได้ต้องลงแช่น้ำ ชะนีน้อย เปลืองซอส สั่งเฟรนช์ฟรายมาจานเดียว เบิ้ลซอสสองถ้วยน้อย
อยากเปลี่ยนห่วงยาง
ไม่ได้
เฮ้ยก็มาเหลือซาวเหลือหนึ่งร้อยบาทเพราะว่า ขึ้นรถได้เล่นแท็บเล็ตไหม
ขึ้นรถแล้วห้ามเล่นแท็บเล็ต กลับไปถึงบ้านก่อนแล้วค่อยเล่น